กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะวันพีชเวอร์ชันนี้ภาพสวยจัดเลยนะก็จะมาแจกโค้ดใหม่2โค้ดนะก็เป็นโค้ดตึงๆแจกในนี้เลยนะ ใครจะใส่โค้ดก็ใส่ตามในนี้เลยนะส่วนโค้ดเก่าจะทิ้งไว้ข้างใต้คลิปเช่นเดิมนะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไรสโตร์ไทยใหญ่มีหมดนะไม่ว่า Honkai Star Rail Genshin Impact จักรวาล Summoners War ทุกเวอร์ชันนะ Free Fire RoV มีหมดนะ แล้วก็ LINE แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะรับเติมทุกแพ็คสำหรับ Black Clover นะแล้วก็วันที่31มกราคมนี้ นะฮะ <coughs> วันพักแมนเวิลด์ร้านเรารับเติมด้วยนะครับเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ มา ดู gameplay ก่อนนะฮะ อย่าลืมทำ quest ซ้ายมือด้วยนะ ของเยอะมาก เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่น่าเล่นนะผมภาพสวยแล้วก็โค้ดแจกต่อเนื่องมาตลอดเลยนะ ก็เดี๋ยวผมทิ้งโค้ด ไว้ให้ข้างใต้คลิปเนี่ยแล้วก็โค้ดใหม่ด้วยนะผม ดูผมเปิดได้แต่ละตัว แทบไม่อยากจะเล่นต่อเลย ก็รีง่ายๆครับรีก็สร้างลงทะเบียนใหม่ ชื่อปลอมและเมลปลอมเรื่อยๆนะ พยายามหาเซิร์ฟใหม่เล่นนะเพราะว่า มันมีคนเติมทุกเซิร์ฟเลยนะตอนนี้ หาเซิร์ฟที่แบบโล่งๆเล่นนะถ้าไม่ได้ก็ไปใส่โค้ดใหม่เซิร์ฟใหม่ดีกว่านะ หาตัวละครที่เหมาะๆเหม็งๆดีกว่านะ อย่างรอเวอร์ชันนี้เก่งมากนะ อย่างรออย่างไอ้แจ็คนะแจ็คแจกฟรี ถ้ามีตัว S 10 ตัวแจกฟรีนะผม ดู gameplay ดูตัวนี้นะมึง ไอตัวนี้เป็นตัวอะไรนะ วันนี้แจก โนเอล โอเนลด้วยนะเดี๋ยวนี้เริ่มแจกแล้ว แล้วรอตอนแรกมันไม่มีอยู่ในตู้พิเศษนะตอนนี้มันมีแล้วนะเอ้ยออกจากตู้พิเศษแล้วมั้งนะ เดี๋ยวผมเก็บ กล่อง3ด่านนี้ก่อนนะ ก็เป็นเวอร์ชั่น store ไทยนะภาพสวยมากนะ บางคนไม่เคยเล่นก็ลองเล่นดูนะงานดีมาก เดี๋ยวโค้ดจะแจกในคลิปนี้เลยนะ โค้ดใหม่ ก็สนับสนุนดูคลิปนะก็แจกโค้ดเป็นการตอบแทนเนาะ ก็นำใจซึ่งกันและกันนะไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ชอบเกมนี้ก็จะหาโค้ดมาให้เรื่อยๆนะแล้วก็ ถ้าเพจมันลงโค้ดเมื่อไหร่ก็จะเอามาให้เรื่อยๆเนาะ ก็พยายาม inbox ถามเรื่อยๆนะถ้ามีใหม่เขาก็ตอบนะ ไม่ใช่เขาไปตอบนี่ได้แล้วก็ รับพวกนี้ไปด้วยนะ เกมนี้ทุกวันอาทิตย์สำคัญมากนะว่าจะหาคอนได้เยอะมากนะอย่าพลาด ในการฟาร์มเด็ดขาดนะฮะ นี่ด่านยากเราจะเป็นเนี่ยรอตัวนี้นะผมเก่งมาก ช่วยเร่งเกจช่วยนู่นช่วยนี่เนี่ย นี่มาดูอันนี้ก่อนนะเหตุการณ์เนี่ยจะมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนี่ย นี่รับไปนะผม จะได้ใบกระชาฟรีนะ อันนี้แต้มไว้สร้างเรือนะ เรือก็ต้องฟาร์มทุกวันนะเรือนะฮะ ก่อนจะไปใส่โค้ดก็เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ นี่ตัวนี้ก็เก่งมากเลยนะแต่ช่วงหลังๆอาจจะไม่ค่อยติดแช่ละ เก่งหลายตัวเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตาเหี่ยวนะ สวัสดิการเนี่ยรับไปนะ ถ้าหารอได้หลังๆจะดีมากเพราะว่ามันจะเร่ง speed แซงไอ้พวกตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ
歴史を知りたいだけなの。
แซงไอ้พวกตัว ที่เป็น ที่จะซีซีเราอ่ะนะฮะ เนี่ยแจกเยอะนะแล้วก็เวลาส่งตัวละครออกไปข้างนอก มันจะแจกแบบให้เรากวาดเพชรเยอะ สายฟรีอยู่ได้สบายเนี่ยอันนี้ก็กิจกรรมของสายเติมเนี่ย ตัว SP เก่งนะ อันนี้แล้วก็ มารับเรื่อยๆนะ อันนี้ผมสร้างทิ้งไว้เซิร์ฟใหม่เนาะ เป็น quest นะฮะ quest 7 วัน เราเช็คอินเข้าสู่ระบบอันนี้ได้ไปแล้วนะแจกโนเอลนะ2 วันก็40 80พอดีเลยเนาะ นี่แจกเยอะมาก นี่ SP Hero ตัวใหม่ครับ เฮ้ยหนวดขาวร่างหนุ่มเลยนะนี่ สายเติมน่าจะชอบนะตัวนี้ เริ่มมี SP มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะหลายตัวแล้ว นี่อันนี้เดี๋ยวต้องไปใส่โค้ดก่อนนะครับ นี่ก็แจก30 วันแจกอะไรมันก็บอกหมดเลยนะ30 วันแจกโบอา1ตัว นี่90 วันแจกตัวนี้โอ้โห ตอนที่ผมเล่นแรกๆไม่มีนะอย่างนี้ นี่เดี๋ยวไปหาที่ใส่โค้ดนะตอนนี้ ใส่โค้ดก็ใส่ตรงนี้เลยนะนี่ แลกโค้ด โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ในคลิปนะฮะก็ใครดูคลิปก็จะได้โค้ดไป ใครไม่ดูคลิปก็จะได้แต่โค้ดเก่าข้างใต้คลิปนะฮะ นี่โค้ดใหม่โอ้โห2 ใบกันนี่เอง เหมือนจะน้อยฮะ ได้อีก5ใบนี้นะผม โค้ดเก่าก็อยู่ใต้คลิปนะอันนี้โค้ดใหม่ เดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันนะ โอ้มีครั้งเดียวเอง ต้องเก็บเพชรนะฮะเยอะๆซื้อตั๋วเปิดเอานะ โอ้ยได้โชคดีมากนะเปิด1ใบได้40เลสลี่ก็เก่งนะ เปิดอีก1ใบแล้วได้อีกนะโอ้โหแจ๋วเลย เนี่ยตั๋วตรงนี้ไปหาซื้อตรงไหนเนี่ย นี่สมบัติโจรสลัด อ้าวไม่ใช่นี่หว่า ซื้อตรงไหนผมลืมแล้ว มันจะเป็นกิจกรรมนะครับผม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเหมือนกันนะอันนี้ แจกเยอะมาก ต้องปลดล็อกก่อนนะ อันนี้เติมตังเอสเด็ดไม่ค่อยเก่งนะ อ้าวไอ้กล่องแรกไปไหนแล้ววะ ถ้าเล่นใหม่จะมีกล่องให้แลกนะฮะ แถวๆนี้แหละนะสมบัติโจรสลัดอะไรเงี้ย มีให้ซื้อ จะซื้อเสร็จปุ๊บจะเป็นตั๋วมาแล้วก็มาแลกตรงนี้ ของขวัญเอ้ยตรงนี้ นี่โชคดีอะไรนะข้ามเซิร์ฟ SP เนี่ย มันจะเป็นไปซื้อตั๋วแดงอ่ะแล้วมาเปิดตรงนี้นะฮะ ก็จะมีโอกาสได้ตัว AS หลายตัวเลยแต่อันนี้กิจกรรมน่าจะไปแล้วนะฮะ ไม่มีแล้วไปแล้วแหละนะฮะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้มาใส่โค้ดให้ดูเฉยๆนะฮะ เปิด มี26ใบนะดูที่จะเกลืออีกไหม เกลือประจำอันนี้ เกลือจนชิน เฮ้ยมา2ตัวครับผม ตัวเอสใช้ไม่ได้สักตัวเลยดูดินี่ใช้ได้ตัวนี้ ต้องตัว 3S นะฮะ ตัวนี้ไม่ค่อยเก่ง นี่โบอาได้เฉย <laughs> เอ้ยฟุกเลยว่ะ ถ้าได้โนอานี่ไอ้โบอานี่ก็แบกช่วงต้นได้เลยนะเนี่ย ชิลเลยอันนี้ก็ใช้ได้ ครบเลยใบพลังโจมตีด้วยนะ นี่ใส่ไป ในโบอามาได้ไหนวะอุซบร่าง SR นะ อุซบนิวเวอร์นีโบอามา โคตรฟุกเนี่ย 3S เนี่ยถ้าได้มาอย่างเงี้ยจะดีมากเลยนะ ช่วงแรกจะแบกได้เยอะมาก นี่ก็อัปเกรดไปครับไม่ยาก เอ้า อัปเกรดไปก่อน ไม่ได้ไว้ต้องเข้าไปว่ะ ไม่ได้อีก เนี่ยผมเก็บตรงนี้แหละมันต้องให้ VP อ่ะเดี๋ยวต้องเก็บ VP เรื่อยๆครับมันถึงจะได้ จะมีบอกอยู่ว่าถึงไหนถึงไหนก็จะมี VP ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวลุยให้ดูนะ อยู่แม่งเปิดได้ 3S เลยนะเหลือเชื่อ ปกติไม่ค่อยมาซะด้วย
わらわが美しいから。
เวรกรรมแล้วโซโล่อยู่หน้า
歴史を知りたいだけなのに。
นี่แค่นี้ก็เล่นได้แล้ว แล้วก็รอเปิดกระชาเรื่อยๆแล้วก็รอกิจกรรมมา แรกๆเก็บเพชรเยอะๆแล้วก็เปิด มันจะมีกิจกรรมให้ซื้อตั๋วนะฮะตั๋วแล้วเอามาเปิด ประมาณนี้ เนี่ยมันจะมีกิจกรรมอยู่แถวๆนี้แหละเนี่ยแถวๆ Facebook นี่แหละ ซื้อของขวัญมาปุ๊บเรามาเปิดตรงนี้ นี่มันจะมี10ใบให้เปิด1ใบ ถ้าเปิดแล้วจะได้ตัวละคร SS 42ใบก็เป็น80เนาะอะไรเงี้ย มีโอกาสได้นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโค้ดก็อยู่ในคลิปเลยนะ ก็ดูคลิปก็จะได้โค้ดไปนะครับผมเนาะ ใครไม่ดูคลิปก็ไม่เห็นโค้ดใหม่นะฮะก็ประมาณนี้ในการขอเล่นเกมให้สนุกนะเดี๋ยวโค้ดเอามาฝากเรื่อยๆนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม